จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้มาแถวนี้นานเลยพี่ฝน
มาดูที่อีกแล้วเหรอ
ใช่ดูที่เดี๋ยวต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงถืออยู่นี่ไงอยู่ไหนเนี่ย
อะไรอะถืออะไรไว้เหรอ
นี่ตอนนี้มันมีแต่ monster เต็มไปหมดดูไม่ค่อยน่าเล่นเลยเราต้องเอาคนเมืองมาใส่หน่อย
คนเมืองอะไรอ่ะ
นี่ไงคนเมือง
เอานี่มันชาวบ้าน
ถูกต้องเลย
เราชาวบ้านมาทำอะไร
ก็เอาชาวบ้านมาทำชาวบ้านไง
ทำชาวบ้านงง
คือตรงเนี้ยมันเป็นสถานีรถไฟที่มันเป็นทางหลักใช่ไหมเพราะนั้น
ใช่แล้ว
มันจะต้องมีแหล่งแสดงทัศนียภาพของชุมชนเมืองหน่อย
อ๋ออยากจะทำบ้านช่องตึกราบ้านช่องเหรอ
ใช่แต่ว่าไหนๆจะทำทั้งทีพี่เอกทำเป็นหน้าชาวบ้านเลยแล้วกันนะ
ฮะ
ทำเป็นหน้าชาวบ้านอ่ะ
ทำตึกเป็นหน้าชาวบ้าน
ใช่ใช้จมูกเป็นฐานได้ไหม
ทำตึกเป็นหน้าชาวบ้านแล้วจะทำยังไง
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอกจะหาสีน้ำตาลก่อนนะ เอาสีน้ำตาลอ่อนๆก่อนแล้วกันนะมาแทนจมูกของเขาไงพี่ฝน
อ๋อเนี่ยเหรอจมูกอุ้ยทำไมจมูกเขาใหญ่โตเพิ่งดูใกล้ๆ
ใช่นั่นคือจมูกนะจมูกนะไม่ใช่งวงจมูก
จมูกยาวจัดเลย
ถูกต้องแล้วมันคือจมูกอะมันออกสีส้มๆอย่างนี้ไหมเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่
เนี่ยมันออกสีส้มๆนี่ไหมใช่ไหม
คนละสีเลยเนี่ย
อ๋อมันเป็นน้ำตาลเข้มเลยเหรอ
อ๋อน้ำตาลเข้มเลยอันนี้ไม่ใช่แล้ว
เอาน้ำตาลเข้มเลยเหรอเอาเข้มเลยนะ เดี๋ยวขอไล่สีใหม่ก่อนอันนี้น้ำตาลใช่ไหม orange toga อันนี้เปล่าพี่ฝน
มาดูใกล้ๆดิ
เนี่ยอันเนี้ยใช่ไหม
ออนได้อยู่อันนี้ได้อยู่นี่มองหน้าหาเรื่องเหรอ
พี่ เอกว่ามันต้องเข้มกว่านี้อีกนิดนึงเข้มดำๆใช่ไหม
เนี่ยเขามองหน้าหาเรื่องไม่หวนใหญ่เลย
ทำไมจะสอยกันเหรอ
ไม่รู้ดิ
<laughs> เนี่ยน้ำตาลเข้มแล้วเข้มแล้วแน่นอนอันนี้เข้มแน่นอนเลย เข้มพอไหม
ก็พอได้อะนะ
เฮ้ยหน้าเขาหายอ่ะ งั้นเราต่อขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะพี่เอกจะหันหน้าออกทางนี้นะ ดีไหม
อ๋อ
นี่จะเน้นจมูกแล้วกันนะเน้นจมูกขึ้นไปจะให้จมูกเนี่ยเป็นฐานไปเลยนะ เอาละแล้วก็ไหนๆจะต่อเป็นหน้าแล้วนะพี่เอกว่าอยากให้หน้าเขาเป็นสีแบบลุ้งๆได้ไหม
หน้าสีลุ้งเหรอ
ดีไหมอ่ะ
จะต่อยังไงเป็นสีลุ้ง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกต่อขอบสีธรรมดาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเอารุ้งเข้าไปใส่ข้างใน โอ้เขาจะมีปากด้วยพี่ฝน
เขามีปากอยู่ข้างในจมูกอ่ะพี่ฝนรู้ว่าหน้าดูหน้าเขาแปลกๆนะ
เหรอ แปลกยังไงอ่ะ
แปลกตรงที่หน้ามีงวงเนี่ย
นั่นจมูกมันจมูกของเขา
จมูกโตเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
ใช่เขาเป็นชาวต่างชาติ
พี่ฝนกำลังหาดูว่าเราสามารถเอาอะไรให้เขากินได้มั่งเนี่ย
นี่ตรงนี้จะเป็นปากเขาใช่ไหม
แอปเปิลกินได้เปล่า
นี่ปากเขาต้องให้ยิ้มหน่อยว่ะ
ก็ต้องแบบยิ้มเหมือนเสยะยิ้มอ่ะ
ยิ้มอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้นะ
แล้วก็ลูกตาเดี๋ยวทำโค้งๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาสีมาแปะนะพี่ฝน
เดี๋ยวเอาแอปเปิลให้เขาดิเขากินแอปเปิลไหม
อ๋อไม่มีคิ้วมีคิ้ว ตาสีขาวกับสีเขียวนะ
เขาไม่กินอะไรเลยเหรอ
เขาไม่น่าจะกินนะพี่ฝน
อุ้ยเขาวิ่งหนีพี่ฝนไปแล้ว
ไม่อ่ะ ไปต่อยเขาอะดี
ตีเขาไปทีนึงเออ
อย่าไปต่อยเขาเดี๋ยวเขาตุย เอาสีขาวกับสีเขียวมาก่อนเดี๋ยวทำลูกตานะ เอาละคราวนี้ก็ทำตรงนี้ พี่เอกเอาสีนี้แทนแล้วกันนะสีนี้แทนสีเนื้อไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ตาเขาอยู่ตรงไหนอ่ะอุ๊ยผิดสี ตาเขาสีเขียวใช่ไหมเขียวแบบนี้นะเขียวตรงกลางแล้วก็ขาวๆข้างๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตาเขาจะสีเขียว ก็ไปดูเขาดิ พี่เอกต้องเอาออกมาใหม่
เฮ้ย ไหนอ่ะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ
นู่นเอาไปนู่นแล้วก็ทำไว้ตรงนี้ดิ
เอาไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกันนะอ๋อเขียวอยู่ตรงนี้เขียวอยู่ตรงนี้เขียวอยู่นี่แล้วก็ขาวเขาอยู่ตรงนี้
เออเอาไว้ใกล้ๆ
หน้ากับตากับจมูกเขาอยู่ติดกันเหรอ เฮ้ยพี่เอกวางผิดอ่ะ ต้องติดกันเลยเหรอคนอะไรหน้าติดกับจมูกกับตา
ต้องติดกัน
กับปากเหรอ เฮ้ยอ๋อปากพี่เอกก็วางสูงไปไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละนะ แล้วก็วางสีเขียวลงตรงนี้นะ แล้วก็สีขาวลงตรงนี้นะ
ทีนี้เขาก็จะ มีปากแค่นิดเดียวอะดิ
ใช่เขาจะมีปากลงไปเพื่อนลงไป
นี่มันสีน้ำตาลเข้มเกินไปหรือเปล่า
เข้มเกินไปเหรอเป็นปากเขาเหรอ อ๋อมันเข้มเกินไปงั้นเดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนสีเป็นสีนี้แทนไหม เอาสีนี้ไหม
เออ
เอาสีนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นเอาไปใส่เป็นคิ้วของข้างบนแล้วกัน คิ้วของข้างบนคือติดกันเลยใช่ไหม
มันต้องออกมาอีกช่องนึงเปล่า
ออกไปอีกช่องเลยเหรอ
เออ
พี่ฝนช่วยดูให้หน่อยเฮ้ยอย่ามามองอย่ามาบังดิเพื่อน ต้องออกไปอีกออกไปอีกเยอะเลยพ
นี่ไงนี่ไงช่อง แค่นี้แหละช่องเดียว
ี่ เอาเหรอ ช่องเดียวเหรอ
เออช่องเดียวแค่นี้แหละ
เออจริงเนาะเดี๋ยวแล้วก็ตรงนี้เป็นคิ้วเหรอใช่ไหมทุกคน เฮ้ยนายจะขึ้นก็ขึ้น
คิ้วมันพอดีกับตานี่
นี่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  นี่เฮ้ยนายออกไปดิ เฮ้ยลงไปก่อนเออเราต่อไม่ได้
คิ้วเขาติดกันเดี๋ยวพี่ฝนเอานี่ให้
คิ้วเขาติดกับตาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้แล้วเราจะทำให้เขาเป็นสีรุ้งยังไงอะ
เออจะทำยังไงเป็นสีรุ้งล่ะ
นั่นน่ะดิคราวนี้จะทำไงให้เขากลายเป็นสีรุ้ง เออตอนนี้มันเป็นหัวแบบนี้แล้วอะเนาะ
ก็ใช่ไงเป็นหัวนี่จะทำยังไงเป็นสีรุ้งคะพี่เอก
งั้นเราก็แทนที่จะทำแค่หน้าแบบนี้เราคงต้องทำทั้งตัวแล้วให้เป็นสีรุ้ง
ทำทั้งตัว
เออ
โอ้วันนี้จะเสร็จไหม
ก็ทำเฉพาะส่วนตัวเขาดีพี่ฝน
ทำยังไงเฉพาะส่วนตัว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำขาให้ก่อนนะขาเป็นสีเทาๆใช่ไหมพี่เอกจะใช้ก้อนอิฐเลยแล้วกันนะ นี่แบบนี้แบบนี้
ใส่เสื้อสีรุ้งเหรอ
แล้วก็เสื้อเป็นชุดสีรุ้งเลยนะเราวางข้างๆกันนี่แหละ อันนั้นเป็นเวอร์ชั่นแรกไงเวอร์ชันนี้อัปเกรดแล้วรองเท้าสีรุ้งนะ พี่เอกเอารองเท้า3ล็อกนะพี่ฝนนะ
ได้เลยพี่ฝนต่อตัวนี้ให้
ได้ไหม รองเท้า3ล็อกนี่ทุกคน นี่3ล็อกก็เป็น9นะทุกคน มืดตื้อๆแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองมืดแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำทางรถไฟมาตรงนี้หน่อยนึงนะวิ่งผ่านหน้าบ้านชาวบ้าน แล้วเอาชาวบ้านไว้ตรงนี้เยอะๆเขาจะได้ไม่ตุย โอ้เดี๋ยวพี่เอกว่าขอเปลี่ยนก่อนนะทุกคนแป๊บนึงนะ นี่ time set 0นะครับเปลี่ยนให้กลายเป็นกลางวันแล้วก็ รองเท้าเขาติดกันเลย2ข้างแฮะ
เขาตัวเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ตัวเขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า งั้นพี่เอกก็เอาไว้อย่างนี้นะ3อัน ปึ๊บ ก็จะเป็น6ล็อกเลยอย่างนี้กึบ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  เริ่มจากเท้าแล้วได้แล้วพี่ฝน เท้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาแล้วก็จะเป็นชุดเลย
นี่
ชุดเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ
พี่ฝนต่อหัวให้แล้วเรียบร้อย หัวอย่างเดียวนะ
ต่อหัวทางนู้นแล้วนะเดี๋ยวพี่ฝนต้องมาต่อหัวทางนี้ด้วย
ต่ออีกแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกจะทำนี่ก่อน ชุดของเขานะชุดของเขาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่เอกจะเริ่มใช้สีอื่นแล้วนะ เอาเริ่มจากสีอะไรดีอะ เอาสีม่วงก่อนไหมสีม่วง
ได้ทั้งนั้น
ม่วงแล้วก็ครามนี้ใช่ไหม ม่วงคราม
น้ำเงิน
น้ำเงินเนาะ
เขียวเหลืองแสดแดง
อันไหนครามอันไหนน้ำเงินเนี่ยอันนี้ครามอันนี้น้ำเงิน อันนี้เขียว
ได้แค่หัวอย่างเดียว นี่อะไรเนี่ย
เอ้า นี่มันเป็นขนแกะนะเหลือง
นี่คืออะไร นี่คือขาเหรอ
แสดแล้วก็แดงนี่คือขากับชั้นแรกเอาสีม่วงเลยเหรอหรือว่าจะเอาสีแดงก่อน
ม่วงก่อนเลยก็ได้
ม่วงก่อนเนาะ ม่วงสวยกว่าใช่ไหม
ไล่มาไม่เป็นไรหรอกแดงนั้น
ม่วงม่วงม่วง ม่วง เรียบร้อยม่วงนะ พอไหมเนี่ย ตัวเขาสูงนะพี่ฝนเอา2ชั้นไหมหรือชั้นเดียว
ถ้าสองชั้นนี่พี่เอกได้ต่อหลายสิบรอบเลยนะ
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกต่อตัวขึ้นไปให้แล้วเดี๋ยวพี่ฝนต่อหัวนะ งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะต่อขึ้นไปตรงๆก่อนนะ ทีละ2ล็อกแล้วเดี๋ยวพี่เอกลงมาซ่อมให้นะม่วงคาม
อ่ะเอาคามมา อ่า
น้ำเงิน นะเขียว
อ่า
แล้วก็เหลือง แล้วก็ส้มใช่ไหมแสดแล้วก็แดง
แสดอ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวก็ต่อไปอย่างนี้นะ ได้ละพี่ฝน
เดี๋ยวต่อไปให้ข้างล่าง พี่เอกก็ไปต่อหัวแล้วกัน
พี่ฝนก็ลงบล็อกมาแล้วกันนี่
อ่า
เดี๋ยวพี่เอกจะต่อข้างหน้าไปก่อนพี่เอกจะได้กำหนดถูกว่าตอนนี้กี่บล็อกนะ
อ่า
1 2 3โอเค3ล็อกก็ได้ส่วนหน้ามาแล้วเดี๋ยวขอดูหน้าเขาหน่อย โอเคพอเราได้ส่วนหน้ามาแล้วเดี๋ยวมือก็ต้องต่อไปข้างหน้าอีกสินะ เราก็เริ่มจากจมูกของเขา จมูกของเขาเราก็จะใช้สีออก
สีเหมือนเดิมก็ได้มั้งที่เราทำไว้อ่ะ
สีเดิมก็ได้นะ งั้นเราก็มา copy เลย copy copy อุ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ copy อันนี้ เดี๋ยวพี่เอกเอาสีพวกนี้ออกให้หมดก่อน เอาละ นะเริ่มจากอันนี้ copy สีเนื้อมา
ก๊อปปี้มาแล้วก็ต่อให้มันเหมือนเดิม
อันนี้ copy สีนี้มาอันนี้ copy สีนี้มา อันนี้ copy สีนี้มา แล้วก็เอ๊ะทำไมหน้ามันเป็นสีนี้ <laughs> หน้าเหมือนไม่ใช่สีนี้นะอ่ะก๊อปสีนี้มาแล้วกัน
ก็ใกล้เคียงไง
งั้นเหรอ งั้นพี่เอกต้องต่อจมูกลงไป2อัน จมูกใช้สีนี้ นี่ ต่อจมูกลงไป2อันให้ถูกป่ะเนี่ย อ๋อนี่มันเกินโอเค จมูก2อันอย่างนี้เหรอ จมูกลงมาแค่นี้นะจมูกอยู่นี่นะ จมูกเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตา ตาเราก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ต่อใกล้เสร็จแล้วนะข้างบนเสร็จยัง
แล้วก็อันนี้เป็นปาก
ฮึบฮึบฮึบ
นี้เป็นปาก
เริ่มแสบตาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ลายตามาก
ลายตามากเลยเหรอ
ลายตามมากๆเลย
ลายตามวกๆเลยเหรอ แล้วก็พี่เอกก็ต้องเอาสีขาวกับสีเขียวใส่ตรงนี้เหรอ
มาแล้วสีแสด
เฮ้ยพี่ฝนทำไมสีขาวกับสีเขียวมันมาติดกันนะ
ทำไมอ่ะพี่เอกต่อไม่พอเปล่า
นั่นน่ะดิ น่าจะต่อไม่พอละแค่นี้เนาะหรือต้องขยายออกไปอีกอะ ต้องขยายเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขยายก็ได้
แล้วทำไมสีแดงมันเหลือแค่ชั้นเดียวอ่ะ
ก็พี่เอกเอามาต่อเป็นไอ้นี่ไงต่อเป็นปากอะ
ตัวอะไรมันต้วนต้วนไงไม่รู้
เหรอ ขอดูหน่อยที่ขอถอยออกไปดูหน่อย นี่มันชาวบ้าน
มันต้องมีอีกบล็อกนึงเปล่า
นี่ชาวบ้านหรือ creeper เนี่ย
เออต้องอีกบล็อกนึงเปล่าข้างๆเปล่า
อีกบล็อกหนึ่งเหรอ น่าจะต้องมีพี่ฝน
ต่อขยายออกไปข้างๆอีก
เดี๋ยวต่อขยายเป็นแขนอีกนะ
นี่เปล่า
พี่ฝนต่อให้หน่อย เดี๋ยวพี่เอกจะต่อข้างบนก่อนนะ ต่อข้างบนอันนี้เป็นคิ้วใช่ไหมคิ้วพอดีกับตาใช่ป่ะ
อ่า
ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีเนื้อของเขา1
จ้ะ
2 3ใช่ป่ะ หัวต้องสูงสูงไง
ใช่หัวโตๆหน่อยหัว
หัวสูงสูงแปลกดีนะคนอะไรหัวสูง
แปลกตั้งแต่จมูกแล้ว
นี่หัวสูงสูงไปอย่างนี้แล้วก็ข้างๆต้องออกอีกบล็อกนึงไหม
ต้องออกบล็อกนึงไง
เดี๋ยวก่อนมองไม่รู้เรื่องไม่ค่อยถนัดขอดูหน้าอีกทีดิ ออกไป1บล็อกนะทุกคน ออกไป1บล็อกก็ลงมาอย่างนี้ งั้นพี่ฝนก็ต้องเอาสีแดงของพี่เอกออกไปอีกบล็อกไงดิ ออกมาอีกหนึ่งบล็อกแบบนี้นะเอาละ
นี่ไง ต้องออกไปอีกเหรอ
ใช่ป่ะ ถ้าออกไปอีกบล็อกนึงอ่ะฝั่งนี้ต้องออกอีกบล็อกนึง
อ่า
ไม่งั้นมันจะไม่พอดีกันไง
ก็ได้ก็ได้โอ้ยต่อแล้วต่ออีก
แล้วคราวนี้ ก็ต่อไป4ล็อกทางนี้นะเพื่อให้หัวมันสมดุล ใช่ไหม แล้วก็ใส่ข้างบนไป เอาละต่อให้ครบเราก็จะได้หัวของชาวบ้าน ด้านบนแล้วนะพี่ฝนนะ นี่ เฮ้ยเลย แล้วพี่เอกก็ต่อลงมาอย่างนี้1 2 3 4 5แล้วก็ต่อไปทางนี้
กำลังต่อข้างล่างอยู่รอใจเย็นหน่อยนะ สลามเริ่มมาวุ่นวายแล้ว
1 2ทำไมอ่ะ
เริ่มวุ่นวายสลามเริ่มมาวุ่นวายกับชีวิตแล้ว
ทำไมเขาถึงมาวุ่นวายกับเราอ่ะ
เขาอยากได้บ้านเพิ่มมั้ง
เหรอข้างบนนี่เราจะทำให้แบบมีชาวบ้านอยู่ได้ไหม
เขาจะมาอยู่ไหมให้เขาขึ้นมาข้างหลังบ้านก็ได้มั้งทำประตูหลังบ้าน
เดี๋ยวพี่เอกจะทำไหมเนี่ยทำทางรถไฟอ่ะอ้อมเข้าไปอยู่ตรงเนี้ย อ้อมเข้าไปลงอ้อนู่นอ้อมมาจากตรงนั้นขึ้นทางนี้นะ เป็นเหมือนสถานีรถไฟฟ้าเลย อ๋อตรงนี้มันจะเป็นแขนนี่ฝน เฮ้ยทำไมสีแดงตรงนี้มันเยอะกว่าปกติอะ
ตรงไหนอีกอะ
ตรงเนี้ยตรงทางขวาเนี่ยเดี๋ยวค่อยเหลาเดี๋ยวค่อยเหลา
ขวาไหน
เดี๋ยวค่อยเหลานะตรงเนี้ยทำไมทางซ้ายทางขวาไม่เท่ากันนะ
ก็มันยังไม่ได้ต่อไง
งั้นพี่ฝนต่อไปก่อน นี่เดี๋ยวพี่เอกต่อข้างๆก่อนนะ ฟ้าบฟ้าบฟ้าบ นี่แล้วก็ข้างในนี่เดี๋ยว เราจะทำให้ชาวบ้านเข้ามาอยู่ได้นะ แล้วก็ เหมือนกับเป็นสถานีขนส่งปลายทางกลางทางใช่ให้ชาวบ้านแบบ
ขนส่งอะไรขนส่งชาวบ้านเหรอ
อยู่ในนี้ไงเผื่อเขาจะอยากเล่นรถเขาก็ได้ขึ้นเลย ดีไหม
ได้ทั้งนั้นน่ะ
แล้วเดี๋ยวเราให้ขึ้นทางนี้เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ ขึ้นทางไหนดีอ่ะ
ข้างหลังไง ถ้าข้างหน้าไปเดี๋ยวมันไม่สวย
แขนกับขาพี่เอกเอาเป็นสีช็อกโกแลตนี่นะ แบบนี้เลย เอาสีเข้มขึ้นไหมเอาสีธรรมดานี่แหละนะจะได้รู้ว่าเป็นชาวบ้าน
ใส่เสื้อสีรุ้งอะเสื้อสวย
เสื้อสวยละเสื้อสวยวันนี้เสื้อสวยนะชาวบ้านนะ อึบอึบสองล็อกสองล็อกพอ
โอเคเรียบร้อยต่อข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ต้วนพอไหมแต่ได้อยู่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวอาจต้องเปลี่ยนบล็อกสีครามหน่อย
เอานะ ทำไมอ่ะมันไม่สวยฮะ
มันคนละอันกันเปล่า
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้นะ ชาวบ้านก็ต้องเอามือมาซ้อนกันนี่ฝนแบบนี้นี่ซ้อนกัน
นี่มันต้องเป็นสีฟ้าเปล่า
แล้วก็มีแบบสีเข้มๆอยู่ตรงกลางนี้นะ สีเข้มๆแล้วก็ซ้อนมาอีกนี่ซ้อนอีกหนึ่ง
นี่มันต้องฟ้างี้
ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ทางนี้อีก แล้วก็ขึ้นมานี่เลยล็อกนี้
นี่มันต้องเป็นสีฟ้าไม่ใช่สีนั้น
ที่ไหนอะ
นี่ต้องเป็นฟ้านี่
ถูกไหมแบบนี้เลยไหมแขนสองข้างใช่แล้วล่ะเป็นแบบนี้แหละ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังเปลี่ยนสีฟ้าให้อยู่
ไหนฟ้าไม่ถูกใจเหรอ
อ๋อฟ้าไม่ถูกใจมันไม่ฟ้า
ตัวสั้นไปเปล่าพี่ฝนต้องกระเถิบออกมาอีกไหม
พอแล้ว
<laughs> แล้วขาทำไงอ่ะขา เท่าที่พี่เอกดูเนี่ย
ขาก็เป็นอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ขาเหมือนเขาขาตรงกลางต้องมีเว้นระยะอย่างนี้ด้วยเปล่า นี่เว้นระยะไปตรงกลาง ถูกไหม เฮ้ยเว้นสองข้างเลยนี่
ได้แล้ว สีฟ้ามาแล้ว เรียบร้อยโอ
นี่โอ้
้
มีตัวนั้นยืนอยู่ข้างบนด้วยเดี๋
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่
ยวขอ set time ให้เป็นเช้าๆหน่อยนะ ปึ้งโอ้โหหรูหราหมาเห่า
นี่ ได้อยู่
งั้นอันนี้พี่เอกทำเป็นลูกชาวบ้านไปแล้วกัน <laughs> ทำเป็นลูกชาวบ้านตัวเล็กๆแล้วกันนะ นี่นะต่ออย่างนี้เลยแล้วกัน ตัวเล็กๆนะ
ก็ต้องใส่เสื้อให้เขาด้วยเปล่า
เนี่ยเหรอ ใส่เสื้อทำไมอ่ะ
ต้องคนละสีกันดิเสื้อผ้า
อันนี้พี่เอกเป็นเบบีไง
ก็เบบีไม่ใส่เสื้อเหรอ
ก็ไม่ใส่เสื้อไง
โป๊
<laughs> ยืนโป๊อยู่อย่างเงี้ย ได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยว เอาแขนลงมาเอาแขนลงมา
แขนไหน
เนี่ยแขน เนี่ยแขนอยู่ข้างนี้
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนหาสีชมพูให้ใส่ก็แล้วกันสีชมพูไม่มี
เหรอเอาสีชมพูมาใส่ตัวนี้ก็ได้ตัวลูก
ใช่
เนี่ยตัวลูกเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ เอาใส่สีชมพู เดี๋ยวพี่เอกต้องเอาอันนี้ลงแล้วก็เอานั้นออก เอาอันนี้ออกเว้นตรงกลางไว้2ล็อก นะแล้วก็ตัวเขา ก็คือตัวเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอาผ้าอ้อมสีขาวใส่ตรงก้นหน่อย
นี่ ได้ไหม
ไหนอะ
ไหนก้นไหน
นี่กำลังยื่นออกมานี่ไง
ต้องยื่นก้นด้วยเหรอ
ต้องยื่นออกมานิดนึง
งั้นพี่เอกเอาใส่เองก็แล้วกันก้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกใส่ตรงก้นให้ มาพร้อมกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย นี่พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะต้องเป็นก้นไงตรงนี้เป็นก้น ก้นไงก้นใส่ก้นใส่กกนให้หน่อยนะ นี่ใส่กกนขึ้นมาอย่างนี้นี่ก้นเนี่ยนะก้น เอ้าไหมอ่ะ ก็ต้องใส่ก้นให้หน่อยอ่ะ ใส่ก้นอย่างนี้ปุ๊บมา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขายืด <laughs> ขาดำไปหน่อยนะเปลี่ยนสีหน่อย
นี่ใส่เสื้อครึ่งตัว
ใส่ขาดำนี่ใส่ขาดำมานี่ นี่ลงนี่ปุ๊บหักขาด้วยเนาะหักขาหน่อยเองด้วย <laughs> เป็นไงบ้างไง
นี่ไงใส่เสื้อให้อยู่
โอเคป่ะเนี่ย
โอเคได้อยู่
ฮะ ได้กกนแล้วด้วยอุ๊ย นี่
ได้แล้วเสื้อ
<laughs> ลูกชาวบ้านกัน <laughs> ได้แล้ว เห็นป่ะมีก้นด้วยเห็นป่ะมีก้นด้วย
เออได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็
ใส่เสื้อสีชมพู
<laughs> เอาทางขึ้นไว้ตรงไหนดีเนี่ย
ได้อยู่
เดี๋ยวทางขึ้น
ข้างหลังนี่พี่เอกต้องแบบให้บ้านเขาอยู่ข้างหลัง นี่ไงข้างหลังเปิดประตูข้างหลังโป๊ะได้เลย
พี่เอกว่าจะให้ขึ้นตรงนี้นะ ให้ขึ้นตรงเนี้ยทำไงเดียจะแยกมาจากทางไหนเดีย เนี่ย พอลงมาเสร็จแล้วมันก็ไปลอดตรงนู้นใช่ไหม แล้วเราทำแบบเป็นสถานีมันก็ไม่แยกเนาะ
ยังไม่ต้องเป็นสถานีหรอกแค่ทำทางขึ้นให้เขาเข้าไปนอนข้างในบ้านได้ก่อนตอนเนี้ย
อ๋อนอนในบ้านก็อย่างนี้เลยนี่เอาแค่นี้แหละปั๊บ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 
เออเดี๋ยวต่อนี่ขึ้นมาให้อีกหน่อย
นี่เสร็จแล้วพี่เอกก็อุ้ยข้างล่างนี่ยังไม่มี
ต่อหัวก่อนต่อหัว
พี่ฝนยังไม่มีอ่ะ
ต่อไปดิก็ต่อไปอันไหนมันไม่เต็มก็ต่อ
เออยังไม่มีทำไงดีอ่ะ
พี่ฝนต่อหัว
เฮ้ยหล่นหล่นหล่นหูตกใจหมดเลย นี่มันต้องมีแบบตรงนี้ก่อนเป็นบล็อกนี่ปึ๊บออกมา นี่
ต่อหัวให้ยาวขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วพี่เอกก็ทำเป็นห้องนะ เออ
เนี่ยพอเข้ามานี้ปุ๊บเดี๋ยวเอาเตียงใส่ก่อนเอาไฟใส่ก่อนเลยมองไม่เห็น
เออ แค่นั้นก็อยู่ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาไฟใส่ให้ก่อนเอาไฟอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
นี่ก็ทุบออก นี่ทุบออก นี่ได้แล้วเป็นชั้นๆนี่เดี๋ยวปิดประตูให้
เพียงหาไฟไม่เจอเอาตะเกียงเลยแล้วกันนะ
เออเอาอะไรก็ได้
นี่ตะเกียงใส่เลยแปะเขาให้2อัน แปะตะเกียงเสร็จนะ ตรงนี้ก็เอา ที่นอน
เอาให้อยู่สบายเลยนะ
ใส่ไปที่นอนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอที่นอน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  ที่นอนอยากได้ที่นอนสีแดงนะเพื่อความสวยงามนี่เจอแล้วที่นอนสีแดง เอาใส่ลงไปนี่ที่นอนสีแดง
เดี๋ยวทำประตูก่อน
ที่นอนสีแดงวางลงตรงนี้ที่นอนสีแดง ไม่ดีต้องชิดนี่1อัน แล้วก็ชิดนี่1อันเรียบร้อยแล้ว
ประตูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
หาประตูไม่เจอ
ประตูอยู่แถวแถวอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เจอแล้ว
เอาเจอแล้ว
เดี๋ยวประตูสีฟ้าก็แล้วกัน
เดี๋ยวเอากล่องใส่ไว้ก่อนนี่เอากล่องใส่ไว้ก่อน ก็มีกล่องนี้ 1 กล่อง
นี่ประตูสองข้าง
กล่องนี้1กล่องนะแล้วก็กล่องนี้1กล่อง แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะวางได้แค่นั้นนะวางได้แค่2กล่องลืมไป ข้างบนนี่ทำแบบนี้แล้วก็ข้างข้างๆนี่ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ประตูไง
วางโต๊ะเสร็จปุ๊บนี่ตรงนี้ทำ
แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็ทำบันไดขึ้นมา
พี่เอกทำบันไดด้วยเหรอ
ต้องทำไหมไม่งั้นเดี๋ยวเดินขึ้นมาไง
อย่าทำลิฟต์น้ำ
ทำลิฟต์น้ำก็ได้
<laughs> ทำลิฟต์น้ำทำลิฟต์น้ำ นี่เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ไว้ก่อนนี่ข้างบนนี่ให้เขาทำแผนที่ไปทำแผนที่ ทำแผนที่กับโต๊ะหนังสืออยู่ไหนเนี่ยพี่หาโต๊ะหนังสือไม่เจอ พี่ฝนเห็นโต๊ะหนังสือป่ะ
ไม่ เดี๋ยวพี่ฝนทำไอ้นี่ละ ละแวกบ้าน
ชั้นหนังสืออยู่ไหนนะ ชั้นหนังสือ โหไม่มีชั้นหนังสือเลย เฮ้ยนี่มันทั่งตีเหล็กนี่นะ เอาไว้ด้วยดีไหม
ไม่มีดอกไม้สีแดงเลยแฮะแถวนี้
ใช่มันไม่มีเลยงั้นอันนี้วางไว้นี่นะทำแผนที่อีกฝั่งหนึ่งก็ เอาไอ้ที่มันใช้ได้พี่เอกอยากจะเปลี่ยนอาชีพให้ชาวบ้านนี่ไง
ให้เขาเป็นอะไรอ่ะ ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาก่อนก็ได้
เขาจะแบบมีอาชีพให้เขาไง
ยังไม่ต้องอัปเกรดทำบ้านให้เสร็จก่อน
บ้านเสร็จแล้วนี่ไงบ้านเสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้ว
ลิฟต์น้ำเอาลิฟต์น้ำก่อน
เดี๋ยวเอาลิฟต์น้ำให้เดี๋ยวลิฟต์น้ำให้ ชั้นวางหนังสือมันก็จะมีก็จะสวยนะไม่รู้ว่าเอาไปไว้ไหนซะแล้วดีลืม
ตัดต้นไม้ตรงนี้ก่อน
โอ้ของเยอะดีเนาะเนี่ย เอาหาไม่เจองั้นเอาอะไรวางๆไปแล้วกันให้มันแบบครบสมบูรณ์นะ
ให้อยู่ได้ก่อน
เอากล่องดนตรีวาง <laughs> เอากล่องดนตรีวางไว้เผื่อใครจะมาดึงดึงดึงแถวนี้แล้วก็เอาชาวบ้านวางลงไปตรงนี้เลย ทั้งหมด4คน1 2 3 4เรียบร้อยเขาก็จะเปลี่ยนอาชีพไปตามนี้นะพี่ฝน
ได้แล้วเห็นป่ะ
ได้แล้วโอ้เขาชอบใจกันน่าดูเลยนะมีวุ้งวิงวุ้งวิงด้วยเอ้ยหล่น เอาละ
ทำลิฟต์น้ำขึ้นไป
เดี๋ยวพี่เอกจะทำลิฟต์น้ำแล้วเขาจะขึ้นไม่ได้หรือเปล่าพวกเนี้ย
ทำไมอ่ะเขาจมน้ำเหรอ
เขา ชอบจมน้ำกันนะ
ก็ทำไอ้นี่ขึ้นไปบันได
เอาบันไดเหรอ
บันไดต่อลงไปข้างหลังบ้านไม่เป็นไรหรอกหน้าบ้านสวย
เอาลิฟต์น้ำไปแล้วกันนี่ลิฟต์น้ำ
เสร็จยัง
เดี๋ยวพี่เอกดูตรงที่น้ำมันลงอยู่ก่อน
นี่หน้าบ้านพร้อมแล้ว
เอาละ น้ำลงตรงนี้เราก็ทำบ่อตรงนี้ไป
หน้าบ้านพร้อมแล้วพร้อมอยู่
โอเคเรียบร้อยลิฟต์น้ำน่าจะเสร็จแล้วแหละ ใครอยากขึ้นขึ้นเลย
ใครอยากนอนตรงไหนนอน
เทน้ำที่เหลือเทลงไปเทลงไปให้มันสวยๆ เรียบร้อย
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่มากเลยทุกคน
เรียบร้อยแล้วพี่ฝน มีลิฟต์น้ำด้านหลังแล้ว
นี่ใครก็ได้ช่วยเอาตัวนี้ลงไป
<laughs> ทำไงอ่ะ เอาลงไม่ได้แล้วอ่ะ ช่วยเขาไงดีอ่ะ เขาอยู่บนนี้แหละ เขาไม่เป็นไร นี่ลงมา
โอ้ยหล่นแล้ว โอ้โห เกือบตุย
ขึ้นลิฟต์น้ำไปนะทุกคน นี่ อันนี้อยู่กับเบบี้ เอาออก เอาออกเกะกะ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่ฝน
เสร็จแล้ว
นะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม สวยงามสุดๆไปเลยเห็นเปล่า
ใช่
เอาละ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อดีนะทุกคน นึกไม่ค่อยออกแล้วช่วงนี้ เอาละ วันนี้ก็ไปกันดีกว่านะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บุยบุย วู้ โหดูดิ อย่างเท่